สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเราอยากจะมีชีวิตสบายๆหลังเกษียณเนี่ย เราต้องเตรียมเงินไว้สักเท่าไหร่กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ โดยจะเริ่มจากคำถามสุดคลาสสิกที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยถามตัวเองแน่นอน คำถามนี้ฟังดูเหมือนจะง่าย ๆ นะครับ หลายคนน่าจะเคยลองคิดคำนวณเล่น ๆ กันดูแล้ว แต่เชื่อเถอะครับว่าคำตอบที่แท้จริงเนี่ย มีอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนอยู่มากกว่าที่เราเห็นเยอะเลยครับ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพตรงกันเนอะเรามาตั้งโจทย์หรือสมมติฐานร่วมกันก่อน สมมติว่าตอนนี้เราอายุ สามสิบแปด ปี ตั้งใจว่าจะเกษียณตอนอายุ หกสิบ แล้วก็คาดว่าจะมีชีวิตอยู่ถึง แปดสิบ ปี โดยอยากใช้เงินสบายๆ เดือนละ สามหมื่น บาท ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเรามีเวลาเก็บเงินทั้งหมด ยี่สิบสอง ปี แล้วก็มีเวลาใช้เงินหลังเกษียณอีก ยี่สิบ ปี โอเค ชัดเจนนะครับ พอเราได้ตัวเลขครบแบบนี้แล้วเนี่ย ผมว่าหลายคนน่าจะเริ่มหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาจิ้มๆดูแล้วล่ะ ซึ่งวิธีคิดแบบตรงไปตรงมาเนี่ยก็ไม่ผิดเลยนะครับ ถูกต้องเลยครับ ถ้าคิดกันแบบตรงๆ ง่าย ๆ เลยนะ ก็คือเอา สามหมื่น บาทเนี่ยไปคูณ สิบสอง เดือน แล้วก็คูณต่อไปอีก ยี่สิบ ปี ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ดล้านสองแสนบาทถ้วนครับ ฟังดูเยอะนะ แต่ก็เอะเหมือนจะพอเอื้อมถึงใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้ามันง่ายขนาดนั้น เราคงไม่ต้องมาคุยกันในวันนี้จริงไหมครับ เพราะมันยังมีตัวแปรสำคัญมากๆ ตัวหนึ่งซ่อนอยู่ครับ เป็นตัวที่เรียกได้ว่า พลิกเกมการวางแผนเกษียณของเราได้เลย และนี่แหละครับ พระเอกหรืออาจจะเป็นตัวร้ายของเรื่องในวันนี้นั่นก็คือ เงินเฟ้อครับ เป็นปัจจัยที่หลายคนมักจะลืมคิดถึง หรือบางทีก็อาจจะประเมินผลกระทบของมันต่ำเกินไป แล้วเงินเฟ้อมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือสภาวะที่ข้าวของมันแพงขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับทำให้เงินเท่าเดิมที่เรามีเนี่ยซื้อของได้น้อยลง น้อยลงทุกวัน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมัยก่อนเนี่ยแบงค์ร้อยใบหนึ่งอาจจะซื้อข้าวแกงได้ตั้ง สี่ จานเลยนะ แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยร้อยบาทเหมือนกันเนี่ยโห ได้แค่จานเดียวหรือ สอง จานก็เก่งแล้ว เนี่ยครับคือพลังของเงินเฟ้อที่เราเจออยู่ทุกวัน หรือถ้าอยากเห็นภาพที่มันยาวขึ้นไปอีก ลองดูราคาทองคำก็ได้ครับ จากที่เคยบาทละแค่หลักร้อย ตอนนี้พุ่งไปเป็นหลักหลายหมื่นบาทแล้ว ในช่วงเวลาแค่ประมาณ หกสิบ ปีเอง นี่คือพลังของเงินเฟ้อที่มันทำงานเงียบๆครับ แต่ผลกระทบเนี่ยโอ้โหมหาศาลเลยเมื่อเวลาผ่านไปนานๆ เอาล่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจคอนเซปต์ของเงินเฟ้อกันแล้ว ก็ได้เวลามาดูกันสักทีครับว่าไอ้ตัวเลขเป้าหมายเกษียณที่แท้จริงของเราเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง และนี่คือภาพที่ทำให้เห็นความแตกต่างได้แบบชัดสุดๆ ไปเลยครับ จากเจ็ดล้านสองกระโดดไปเป็น สิบสามล้านแปดโอ้โห ต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราเอาอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยแค่ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยเข้าไปคำนวณด้วย สิบสามล้านแปดแสนบาทครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ สิบสามล้านแปดแสน นี่คือเป้าหมายที่แท้จริง ที่เราต้องไปให้ถึงในอีก ยี่สิบสอง ปีข้างหน้า เพื่อที่จะมีไลฟ์สไตล์ มีกำลังซื้อเท่ากับเงิน สามหมื่น บาทในวันนี้ ฟังแล้วอึ้งไปเลยใช่ไหมครับ เห็นตัวเลขแล้วอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ เพราะการที่เราได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงเนี่ย มันคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ ในการวางแผน โอเค ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่าจะรับมือกับเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นนี้ยังไงดี เราลองมาจำลองสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้นอีกนิดนึงดีกว่าครับ สมมุติว่าคนในเคสของเราเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะ แต่มีเงินเก็บตุนไว้อยู่แล้วล้านหนึ่ง แล้วก็มีแผนการออมต่อเนื่องอยู่แล้วด้วย โอเค นี่คือรายละเอียดของแผนเขานะครับ คือเขามีเงินตั้งต้นอยู่แล้ว หนึ่ง ล้านบาท แล้วก็จะออมเพิ่มทุกเดือนอีกเดือนละ หมื่น บาท โดยที่เอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปลงทุนที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีครับ พอทำตามแผนนี้ไปจนครบ ยี่สิบสอง ปี รู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เงินเก็บสะสมเนี่ยจะงอกเงยไปอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านห้าแสนบาทครับ ซึ่งเงินก้อนนี้ก็มาจากทั้งเงินต้นเดิม เงินที่เติมเข้าไปทุกเดือน และที่สำคัญคือผลตอบแทนที่มันทบต้นไปเรื่อยๆนั่นเอง และนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญที่สุด พอเราเอาเป้าหมายจริง ๆ ของเราคือ สิบสามจุดแปด ล้านบาท มาลบกับเงินที่คาดว่าจะมีจากแผนนี้คือ เจ็ดจุดห้า ล้าน เราก็จะเห็นช่องว่างที่แท้จริงออกมาครับ นั่นก็คือเงินอีกประมาณ หกจุดสอง ล้านบาท นี่แหละครับคือโจทย์ใหม่ที่เราต้องกลับไปทำการบ้านต่อ อาจจะต้องออมเพิ่มไหม หรือว่าต้องไปหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้น เพื่อที่จะปิดแกลบตรงนี้ให้ได้ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว จากตัวเลขทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญและทรงพลังยิ่งกว่าตัวเงินซะอีกนะครับ นั่นก็คือ นี่แหละครับคือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยของการวางแผนการเงิน เวลา เวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราอย่างแท้จริงครับ การเริ่มต้นให้เร็ว แม้ว่าจะเริ่มด้วยเงินไม่เยอะ แต่พอมีเวลาเป็นตัวช่วยแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันได้ยิ่งใหญ่กว่าการที่มาเริ่มตอนแก่ แต่ใช้เงินก้อนโตเสมอเลยครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปทบทวนแผนของตัวเองกันดูนะครับ เพราะการวางแผนเกษียณโดยที่ลืมคิดถึงเรื่องเงินเฟ้อ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการวางแผนโดยที่มองเห็นภาพความเป็นจริงแค่ครึ่งเดียว ซึ่งมันอันตรายมากๆเลยนะครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน